นี่เลยที่ท่านลูกค้า ท่านสมาชิกขอมาหลายท่านเลยเนาะ บอกว่าอยากจะได้หยกช้างเนี่ย ไปมอบเป็นของขวัญที่ระลึก อันนี้เป็นหยกเก่าโบราณนะคะ แกะสลักเป็นรูปช้างนะ วันนี้ปุ้มนำมาจัดโปรโมชั่นเลย ตอนมาใหม่ๆเนี่ย เขาเรียกเป็นตัวหรือเชือก เชือกละ500ตัวละ500นะคะ ตัวละ500ตอนมาใหม่ๆ อันนี้เป็นหยกเก่านะคะ อันนี้ปุ้มยังไม่ได้ขัดเลยนะ สีของเขาเนี่ยสวยงามมากเดี๋ยวจับตั้ง ที่จับนอนเพราะอยากให้เห็นลวดลาย เดี๋ยวปุ้ม ตั้งไว้ให้ดูก่อนนะคะ ปกติตอนมาใหม่ๆ500 บาท ตัวละ500เนาะ วันนี้เนี่ย เอาไปเลย จัดโปร นะคะ เท่าไหร่ดี ตอนมาใหม่ๆ500นะ แล้วปุ้มก็มาจัดโปร300วันนี้วันที่11เดือน11นะคะ11เดือน11เอาไปเลยค่ะ ตัวละ150 บาท150 บาทค่ะ ถ้าท่านรับถึง โหลหนึ่งเนาะ โหลหนึ่งเนี่ย ปุ้มก็จะ ให้ตัวละ120นะคะ จาก500จัด300ตอนนี้วันนี้11เดือน11นะ เอาไปเลยตัวละ150ถ้าท่านรับโหลหนึ่ง120ตัวละค่ะ เป็นช้างเนาะ ช้างโบราณนะคะ สีสวยมากเดี๋ยวให้ท่านดูให้เขานอนนะ ท่านจะได้เห็นหน้าเห็นตานะคะให้นอนดู เป็นช้างโบราณนะ ตัวละ150ค่ะ ช้างเก่าหยกเก่านะคะหยกเก่าโบราณ ช้างนี้ถือว่าเป็นสัตว์มงคลมากๆนะคะ สัตว์มงคลมากๆ ท่านใดที่ อยากจะนำไปมอบให้เป็นของขวัญวันปีใหม่นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ ตัวละ150ถ้ารับโหลหนึ่งนะคะ เหลือ120ค่ะ นะคะ ช้างเนี่ยชาวไทยก็ นับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณเนาะก็ช้างก็จะเป็นสัตว์คู่พระวรกายของกษัตริย์ นะคะ แล้วก็ยังเขาเรียกว่า เขายังเป็นช้างขุนศึกเห็นไหมคะ เวลามีศึกก็จะทรงช้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์มงคล มหามงคลมากๆนะคะ วันนี้เอาไปเลยนะคะ ตัวละ150ค่ะ นะวันนี้เอามาจัดโปรช่วงปีใหม่นะคะมีหลายตัวอยู่นะ150 150ถ้ารับ12ตัวนะคะเหลือ120นะคะ เป็นหยกเก่านะคะหยกพม่านะคะหยกเก่าเนี่ยมีอยู่ เท่าที่ท่านเห็นเลยนะ ก่อนที่ปุ้มจะจัดส่งนะคะปุ้มก็จะทำความสะอาด แล้วก็ขัดด้วย ออยนะคะออยใสๆแบบนี้นะคะเขาจะไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะคะก็จะทำให้หยกเงานะคะสวยงามคงทนนะคะ150 บาทดูใกล้ๆนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกต้องเลยพี่อู ไปที่ศูนย์ใหญ่นะคะ ท่านเคยได้ยินเนาะที่ ไต้หวัน ใครที่จะไปดูหยกหมูสามชั้นนะคะหยกผักกาดเนี่ย ต้องต่อคิวต้องเสียค่าเครื่องบินไปถึงไต้หวันเนาะแล้วก็ต้องต่อคิว ยาวนานกว่าจะได้ชมนะบางคน3 ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าไปชมนะคะหยกผักกาดหยกหมูสามชั้น มาที่ศูนย์ หาดใหญ่นะคะไม่ต้องต่อคิวเลยค่ะ นะคะแล้วก็มีเยอะมากมีชิ้นใหญ่โอ้โหอลังการมากหรือท่านใดบอกว่า อยากเดินทางใกล้ๆก็มาที่สาขาชลบุรีก็มีนะคะหยกผักกาดหยกหมูสามชั้น ที่สาขาชลบุรีเนี่ยมีทั้งหมด4ชั้นนะคะ4ชั้น ชั้นที่1เนี่ยก็จะมีคอลเลกชันหยกนะคะอยู่ในตู้หยกโชว์อยู่ชั้นที่1นะคะแล้วมีอาหารเครื่องดื่มบริการด้วยเนาะบางท่านแบบว่าหิวข้าวมาก็มาสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มทานได้นะคะ มี แม่ครัวสาวสวยของเราบริการอยู่นะคะแล้วก็มีเครื่องประดับหยกให้ชมอยู่ที่ชั้น1ขึ้นไปชั้น2ก็จะมาดูหยกเก่าโบราณเช่นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ ขึ้นไปชั้น3นะคะก็ขึ้นไปกราบสักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวดแล้วก็พระเกจิอีกหลากหลายพระองค์นะคะไปชม เขาเรียกว่าสมบัติ3แผ่นดินก็จะมีจีนไทยแล้วก็กัมพูชานะคะอยู่ที่ชั้น3ขึ้นไปชั้น4นะคะเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องหมื่นล้าน ท่านประธานตั้งชื่อให้เลยว่าห้องหมื่นล้านนะคะเพราะว่ามีตู้พระสมเด็จ20 กว่าตู้นะคะให้ชมนะคะว่ากุท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยแล้วก็ยังมีพระกิ่งปวเรศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สาขาชลบุรีเนี่ยแค่เพียง 0.001% ของศูนย์ใหญ่เท่านั้นเองเนาะถ้าไปที่ศูนย์ใหญ่จะมีแค่ชั้นเดียวในพื้นที่ 10,000 ตารางเมตรนะคะช่วงปีใหม่เนี่ยโอ้โหใครไปเนี่ย ไปกราบสักการะหยก สังกัจจายสีชมพูหยกพระโพธิสัตว์สีชมพูหรือหยกสามตัน สวยงามมากนะคะ ช้างนี่150ค่ะ ตัวละ150เลยนะคะ ซื้อเป็นของขวัญไปแจก คนที่ท่านรักนะคะ ลูกน้อง นะคะ ให้ความเป็นมงคล นะคะ โอเค เก็บก่อนเนาะ ทีนี้ มาดูกำไรโปรกำไรกันบ้าง โปรกำไรกันบ้าง เก็บช้างแป๊บนะจ๊ะ ช้างก็ตัวใหญ่ขอเก็บนิดนึง
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็ นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะหยกจีนนะคะเป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะแล้วก็ยังมีตู้นะคะตู้หยกไทเออันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาดหยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะหยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะส่วนด้านบนนะคะก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูนจงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะมีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดพระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะวิจิตรงดงามตะการตานะคะอยากเชิญชวนนะคะให้ท่านสมาชิกนะคะเดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะจะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะคะส่วนการประมูลหยกนะคะอัญมณีหยกสวยๆนะคะก็จะเป็นวันเสาร์1 ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ